หลานทำกล่องสุ่ม iPhone 17 มาให้แล้ว ว้าว
ตามเทรนด์มาก
คือ ขอวัดหน่อยเลยละกัน เฮ้ย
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 น้องไปวัดยังไงอ่ะ
ใกล้เคียงเลยอ่ะ ไปดูจากไหนมาวะปึ้ง1 ต่อ 1ครับปึ้ง โอ้โห มีซองปริศนาสีส้มด้วย ครั้งนี้มะนาวกลับมาทำให้นะดีมแล้วนะฮะ กว่าจะยอมนะครับ iPhone 17 Pro Max
ก็คือเหมือนไอโฟนเลย อ้าวขาด
เป็นงี้อีกแล้วนะ ในกล่องจะมีสิ่งนี้อยู่อ่ะสายชาร์จปะสายชาร์จที่ถูกม้วนพับไว้อะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะ แล้วมันแกะได้ไหมอ่ะอ๋อไม่ได้นี่อะไรวะ
คืออะไรอะ ว้าว นี่กล้องหลังเป็นงี้นูนๆออกมาเลย อุ๊ย เอาดีปะเก่งนะเนี่ยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ในนี้มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย วิธีใช้ iPhone หัวใจด้วย อ้าว ให้อ่านอะไรวะ
คือภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาบาร์โค้ดอะสิ กระดาษเช็ดหน้าจอ
เอาให้แกะ
เอา มาดูซองนี้ก็ดีกว่า เอ้ย เคส อุ้ย ใส่ได้เป็นเคสใส ขนาดก็ใกล้เคียงด้วยแถมมีเคสด้วย ว้าว เก่งมากเลยมะนาวทุกคนตบมือ